หวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สาม อันดับแท็บเล็ตสายประหยัดที่จอใหญ่สเปคคุ้ม แล้วก็น่าใช้มากๆในงบไม่เกิน สามพัน บาท จะมีตัวเลือกไหนจะมีข้อดีมีข้อเสียยังไง เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ตัวแรกก็คือ Teclast พี สามสิบ ปัจจุบันตัวแรม สี่ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แถมยังเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้แต่ว่าไม่สามารถใส่ซิมได้ เขาจะขายอยู่ที่ สามพัน บาทพอดี สเปคในเบื้องต้นก็คือได้หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus มาพร้อมกับ Android สิบสี่ แล้วก็ ซี พี ยู เป็น Unisoc ที หกศูนย์หก อาจจะไม่ได้แรงมากแต่ก็เพียงพอนะครับกับการใช้งานทั่วไปเบื้องต้นในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นดู YouTube เล่นโซเชียล หรือว่าดูหนังฟังเพลงในสตรีมมิ่งต่างๆ แต่ก็ยังไม่ได้เหมาะกับการเอาไปเล่นเกมสำหรับเรื่องกล้องนะครับ กล้องหลังเขาจะให้มาความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าจะได้ความละเอียด สอง ล้าน มีลำโพงมาให้ สอง ตัวเลย รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แต่ก็ตามที่บอกไปว่าใส่ซิมไม่ได้ โดยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ กรัม แล้วก็ได้แบต หกพัน มิลลิแอมป์ ถ้าอยากได้จอใหญ่ๆ เอาไว้ดูหนังอ่านข่าว เล่นโซเชียลเอาแบบเต็มตามากๆ ความลื่นไหลเอาแค่พอใช้ได้ เน้นใช้งานทั่วไปเป็นหลัก ขอแค่หน้าจอใหญ่ๆ ขนาดใหญ่ๆ ความจำเยอะ แบตก็ทนพอใช้ เป็นเครื่องศูนย์ไทยด้วย แล้วก็ราคาถูก ถ้าต้องการแบบนี้ผมว่ารุ่นนี้น่าใช้มากๆเลย แต่จุดที่ต้องรู้หรือว่าข้อพิจารณาก็คือหลักๆนะครับ ก็คือใส่ซิมไม่ได้ แล้วก็น่าจะไม่มีการอัปเดตเวอร์ชัน Android อันดับที่สองนะครับจะเป็น BMAX ไอ สิบ Plus ก็เป็นแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่สายคุ้มที่ปัจจุบันตัวแรม สี่ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ แต่ว่าใส่ซิมไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ สามพัน บาท หรือว่าบางร้านก็ขาย สองพันแปดร้อย บาท สเปคในเบื้องต้นก็คือได้จอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus เวอร์ชันปัจจุบันจะได้เป็น Android สิบห้า แล้วก็ได้ ซี พี ยู Unisoc ที หกศูนย์หก อาจจะไม่ได้แรงมากแต่ก็เพียงพอนะครับกับการใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน วงเล็บไว้ว่าถ้าไม่ได้ใช้งานหนักมากเกินไป ได้กล้องหลังความละเอียด แปด ล้าน แล้วก็ได้กล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รองรับถึง Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีลำโพงมาให้ สอง ตัว แต่ว่าไม่สามารถใส่ซิมได้ตามที่บอกไปเลย แล้วก็ในส่วนแบตเขาจะให้มา หกพัน มิลลิแอมป์แต่ก็มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะถึง ห้าร้อยสามสิบห้า กรัม สเปคก็จะมีความใกล้เคียงกับอันดับที่ สาม อย่าง Teclast พี สามสิบ มากๆเลย ทั้งในเรื่องของหน้าจอในเรื่องของแบตเตอรี่ประสิทธิภาพแล้วก็หน่วยความจำ สิ่งที่แตกต่างกันหลักๆก็คือการดีไซน์นะครับจะเปลี่ยนไป ความละเอียดกล้องแล้วก็ที่เป็นจุดตัดสินใจเลยก็คือ BMAX ไอ สิบ Plus รุ่นนี้ได้ Android ใหม่กว่านั่นเอง ถ้าเน้นจอใหญ่ๆ แบตทนพอใช้เน้นราคาถูก Android เวอร์ชันใหม่ และเน้นใช้งานทั่วไป บวกกับที่บ้านมี Wi-Fi ไม่จำเป็นต้องใช้ซิม ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย สำหรับข้อพิจารณาก็ตามที่บอกไปในรุ่นก่อนนะครับ ก็คือไม่สามารถใส่ซิมได้ อันดับที่หนึ่งนะครับก็คือ Alldocube iPlay หกสิบ เอช ก็เป็นแท็บเล็ตขนาดใหญ่ราคาดีอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ในปัจจุบันเราจะได้ตัว Wi-Fi ที่มีแรม สี่ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็เพิ่มเมมได้ในราคาแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เขามากับจุดเด่นที่น่าสนใจด้วยหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus และมากับ Android เวอร์ชันสิบสี่ ในส่วนประสิทธิภาพเขาก็จะมากับ ซี พี ยู Allwinner เอ ห้าสองสาม ถ้าเทียบกับ สอง ตัวแรก ต้องบอกว่าเป็น ซี พี ยู ตัวเริ่มต้นแบบเริ่มต้นมากๆเลย เพียงพอแค่กับการใช้งานพื้นฐานทั่วไปแบบเบาๆ ถ้าเน้นความลื่นไหลหรือว่าเน้นเล่นเกมหน่อยๆ สอง ตัวแรกก็จะทำได้ดีกว่า มีกล้องหลังมาให้แค่ตัวเดียวความละเอียด แปด ล้าน ส่วนกล้องหน้าจะได้ความละเอียด ห้า ล้าน รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ลำโพง สอง ตัวแต่ว่าใส่ซิมไม่ได้ แล้วก็มีแบต หกพันสองร้อย มิลลิแอมป์กับน้ำหนัก ห้าร้อยสิบ กรัม ถ้าอยากได้จอใหญ่ๆ ความจำเยอะๆ แถมยังมีลำโพงคู่สเปคคุ้ม แบตค่อนข้างทนแล้วก็ราคาถูก Alldocube iPlay หกสิบ เอช รุ่นนี้ก็จะน่าสนใจมากๆ ถ้าเทียบกับ สอง ตัวแรกสเปคที่ได้มา ก็จะมีความใกล้เคียงกัน แต่ข้อพิจารณาของรุ่นนี้ก็คือใส่ซิมไม่ได้ แถมยังได้ ซี พี ยู ช้ากว่าตัวอื่น แต่ก็ปลอบใจนะครับด้วยการให้แบตเตอรี่มาเยอะกว่า แล้วก็กล้องความละเอียดสูงกว่าบางตัว บวกกับราคาที่ถูกกว่ากันแค่นิดหน่อย สนใจรุ่นไหนก็ไปหาดูนะครับ ตามห้างตามร้านหรือว่าศูนย์ไกลบ้าน แต่ถ้าศูนย์มันอยู่ไกลหาจุดขายยากมากๆ แล้วก็อยากสั่งออนไลน์อยากได้ร้านที่ปลอดภัย เพื่อความสะดวกก็สั่งผ่านตะกร้าที่ปักไว้ให้หรือว่าสั่งผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกัน สวัสดีครับ